ทอฝันนะคะ6ลด2 6 7เซตศูนย์ตอบเลย
10 4
ให้อ่านว่า1 7นะคะ ต่อไป7ลด4 2 9ต่อไปหาครอบครัวใส่10หาครอบครัวก่อนข้างบน1เม็ดข้างล่าง4เม็ด เอาใหม่นะข้างบน1เม็ดข้างล่าง4เม็ดปัดขึ้นพร้อมกัน นั่นแหละแล้วใส่10ตอบไปค่ะ
1 10
ถูกต้องค่ะ ต่อไป8 8หัก2ใส่10ลด2หุ้นส่วนลด4เอ้ยเพิ่ม4ขอโทษค่ะ หุ้นส่วนของ4ลูก ข้างบน1เม็ดข้างล่าง1เม็ดปัดลงพร้อมกัน ข้างบน1เม็ดข้างล่าง1เม็ด ข้างล่างเม็ดเดียว ข้างบน1เม็ดข้างล่าง1เม็ดปัดลงพร้อมกันโอเคตอบเลย โอเคถูกต้องค่ะ ต่อไป7เซตศูนย์ก่อน7ลด4เพิ่ม7เพิ่ม6เซตศูนย์ค่ะ ถูกต้องค่ะ